สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ channel ป๋าโหมกวิเคราะห์บอลนะครับ กับเทคนิคบอลสกอร์สูง และเทคนิคบอลต่อบอลรองนะครับ ก่อนที่จะไปดูทีเด็ดดูเทคนิคกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลเมื่อวานหน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับ ต้องบอกว่าโอ้โหมีกำไรเหมือนกันนะฮะหวานเจี๊ยบเหมือนกันท่านผู้ชมนะ มาโดนอีกแล้วนะครับ โดนตัวตัวที่สามนะครับ ตัวอาถรรพ์อีกแล้วนะฮะ ถ้าใครข้ามตัวอาถรรพ์ไปเนี่ยก็มีกินเต็มๆนะฮะ แต่ถ้าใครเล่นสี่ตัวเนี่ยบอลเต็งก็มีกำไรกันไป ส่วนสายสเต็ปยังไม่แตกท่านผู้ชมนะ ก็ต้องรอลุ้นรอเชียร์ต่อไปนะฮะ เอามาดูที่ตัวแรกครับ จอร์แดนเจอสเปนนะครับ คู่นี้ป๋าให้ลองเอ่อลองจอร์แดนนะครับ ในเรทราคาสองลูกครึ่งควบสาม สเปนชนะ สามหนึ่ง นะครับ บอลรองกินเต็มนะครับ ตัวที่สองนะครับ อิสราเอลเจอแซมเบียนะครับ คู่นี้ป๋าให้ต่ออิสราเอลนะครับ ในเรทราคาครึ่งควบลูก อิสราเอลเอาชนะ สี่สอง กินเต็มนะครับ ตัวที่สามนะครับ ตัวอาถรรพ์นะฮะป๋าให้ลองไนจีเรียนะครับ โปรตุเกสเจอกับไนจีเรียนะครับป๋าให้ลองไนจีเรียในเรทราคาลูกครึ่งควบสอง โดนโปรตุเกสกดไปสี่เม็ด แสดงว่าปีนี้เนี่ยโปรตุเกสโหดจริงๆนะฮะ ขนาดบอลอุ่นเครื่องเนี่ย จะแข่งอยู่แล้วเนี่ยยังยิงขนาดนี้นะครับ ถ้าแข่งจริงจะยิงขนาดไหนนะฮะ ถือว่าปีนี้โปรตุเกสมาดีนะครับป๋ามองข้ามไปนะฮะ คู่นี้ก็ตายนะครับ โปรตุเกสชนะ สี่ศูนย์ คู่สุดท้ายนะครับ คู่ที่สี่นะครับ ไอร์แลนด์นะครับ เจอกับนอร์เวย์ คู่นี้ป๋าให้สูงไปที่สองลูกควบ สองลูกครึ่งจบ สองหนึ่ง กินเต็มนะครับ ก็สรุปนะครับ กินเต็มสามตัวแล้วก็ตายหนึ่งตัวนะครับสำหรับเอ่อทีเด็ดเมื่อวานนะครับ โอเคนะครับ ใครที่ ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับ อยากเข้ากลุ่มมารับทีเด็ดจากป๋านะครับ แล้วก็อยากมารับเทคนิครับสูตรนะครับ รับตำราวิธีการวิเคราะห์บอลต่อบอลรองบอลสูงบอลต่ำนะครับ การเทียบราคาน้ำการดูราคาน้ำการเทียบสัดส่วนบอลป๋ามีหมดนะครับ สนใจก็แอดไลน์มาที่ แอท หนึ่งสี่แปด เอส เค โอ ซี เอฟ นะครับ หรือกดที่ลิงก์นะครับ ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับป๋าจะปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ อ่านดูนะครับ อ่านดูนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่ามีอะไรมาฝากกันวันนี้ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย บอลก็ ไม่ง่ายท่านผู้ชมนะ เหมือนจะเยอะแต่ก็ไม่เยอะนะครับ แล้วก็ไม่ง่ายเลยดูแต่ละคู่นะครับ เป็นบอลเล็กๆซะมากกว่าเนาะ ยากเหมือนกัน อ่ะ วันนี้ก็ท้าทายนะฮะ ไปดูกันครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝากกันครับ ไปดูเลยฮะ มาเริ่มกันที่คู่แรกตัวแรกครับมาดูคู่นี้เลยฮะเป็นบอลเอ่อสวิตซุปเปอร์ลีกนะใช่หรือเปล่า เอ่อบอลสวิตอ่าสวิตดิวิชั่นสองนะครับไม่ใช่สวิตซุปเปอร์ลีกนะครับสวิตดิวิชั่นสองนะครับ เอ่อ ระหว่าง เนอร์สเตลสมัครนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวิวหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณตีหนึ่งครึ่งนะครับ คู่นี้นะครับ ราคาหลักนะครับมีราคาเดียวคือราคาเสมอสูงต่ำราคาหลักมีราคาเดียวคือสามลูกนะครับ สัดส่วนบอลนี้ก็ถือว่าเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะครับก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะเพราะว่าสวิตซุปเปอร์ลีกเนี่ยใน rate ราคาปอปอหรือว่าราคาเสมอเนี่ย จะอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับเป็นราคาหลักนะครับเป็นราคาที่สัดส่วนเหมาะสมนะครับแต่ถ้า ใน rate ราคาปอปอหรือราคาเสมอแล้วสูงต่ำเปิดตั้งแต่สามลูกขึ้นไปเนี่ยก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่จะ เป็นบอลสกอร์สูงนะครับท่านผู้ชม นะแต่คู่นี้นะครับ ไม่ได้มาเล่นบอลเต็มเวลา วันนี้เรามาดูกันที่สูงแรกดีกว่านะฮะ สูงแรกตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมว่า ฮันดิแคปนะครับราคาหลักคือราคาเสมอกับฮันดิแคปราคาครึ่งแรกก็คือราคาเสมอเหมือนกันนะครับแล้วก็ สูงเนี่ยราคาหลักสามลูก แล้วก็สูงครึ่งแรกเนี่ยลูกควบลูกครึ่งก็ถือว่าเป็นสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับไม่มากไม่น้อยนะถ้าสูงสามลูก แล้ว สูงเอ่อสูงแรกลูกครึ่งเนี่ยใส่สูงทันที นะฮะแต่ส่วนใหญ่เนี่ย สูงสามลูกครึ่งนะสูงเต็มเวลาสามลูกครึ่งนะฮะถึงครึ่งแรกเนี่ยจะเป็นลูกครึ่งนะครับบางคู่ก็ไม่ถึงลูกครึ่งนะฮะ แต่ ในราคานี้นะครับสามลูกเต็มเวลานะฮะเต็มเวลาสามลูก กับครึ่งแรก ลูกควบลูกครึ่งถือว่าเป็นสัดส่วนที่ ดีเลยเหมาะสมเลยไม่มากไม่น้อยท่านผู้ชม แล้วก็สำหรับครึ่งแรกนะครับมีราคาเดียวคือราคาลูกควบลูกครึ่งแล้วสูงสูงเอ่อ สูงต่ำนะครับจ่ายน้ำดำทั้งคู่นะครับแล้วก็จ่ายให้สูงมากกว่าต่ำแบบนี้เนี่ยก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่จะเป็นบอลสกอร์สูงและอีกอย่างหนึ่งคู่นี้นะครับท่านผู้ชมนะ สถิติคู่นี้เนี่ย สี่นัดล่าสุดห้านัดล่าสุดเนี่ย สูงแรก หมดเลยนะครับ บางครั้งก็ยิงครึ่งแรกไม่ยิงครึ่งหลัง สูงเต็มเวลาเนี่ยจะสลับกันห้านัดนะสมมติว่า สูงสามนัดต่ำสองนัดอะไรประมาณนี้นะสูงเต็มเวลานะแต่ถ้าสูงแรกห้านัดนะครับคือสูงทั้งห้านัดเลยแสดงว่าคู่นี้เนี่ย โอกาสที่จะยิงกันครึ่งแรกเนี่ยโอกาสที่จะกินเดิมพันจากสูงแรกเนี่ย ก็มีเหมือนกันท่านผู้ชม ก็มีเหมือนกันนะฮะ ดังนั้นคู่นี้ป๋าฉีกเลยแล้วกันนะครับคู่นี้ป๋าให้สูงแรกดีกว่านะฮะ เนอร์เตลสมัครนะครับเจอกับวิวหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นะครับบอลสวิต สแลนด์ดิวิชั่นสอง คู่นี้นะครับป๋าให้เล่นที่สูงแรกนะครับ ในเลทราคาลูกควบลูกครึ่งครับจัดไปฮะตัวแรกนะครับ มาดูที่ตัวที่สองครับมาดูตัวนี้เลยนะฮะ เป็นเอ่อศึกโปแลนด์เดี๋ยวดูว่าโปแลนด์อะไรนะฮะ นี่ไงโปแลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ เป็นศึกโปแลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะฮะ ระหว่าง เลเซียกอเลนนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกอนิก ซาเบเซ่นะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณตีสองครึ่งนะครับท่านผู้ชม เรทราคานะครับก็เปิดมาที่ราคาเสมอนะครับ สูงต่ำนะครับก็อยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามมีราคาเดียวนะครับนะมาดูกันว่าสัดส่วนบอลนี้เนี่ยจะเป็นสัดส่วนบอลแบบไหนนะครับระหว่างแฮนดิแคปราคาเสมอแล้วก็ สูงต่ำสองลูกครึ่งควบสาม ต้องบอกงี้ว่าสำหรับโปแลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับในเรทราคาปอปอหรือราคาเสมอเนี่ย สูงต่ำนะครับจะอยู่ที่สองลูก ควบ สองลูกครึ่งเป็นราคาหลักนะฮะราคายืนพื้นนะครับ ถ้า ในเรทราคาเสมอหรือราคาปอปอแล้วสูงต่ำเปิดมาตั้งแต่สองลูกครึ่งขึ้นไปเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์แล้วท่านผู้ชมมีแนวโน้มมีโอกาสที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะฮะ ดังนั้นคู่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์อย่างมากเลยนะครับแฮนดิแคปอยู่ที่ราคาเสมอสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามเนี่ยท่านผู้ชมต้องบอกงี้ว่ามันมีราคาเดียวนะท่านผู้ชมเนาะมันอาจจะเห็นภาพไม่ค่อยชัดหรอกเห็นเทคนิคไม่ค่อยชัดหรอกแต่ก็ใช้เทคนิคเฉพาะหน้านะครับเทคนิคราคาเดียวนะครับก็ใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำดำของราคาหลัก แล้วก็วิธีการเทียบสัดส่วนบอลนะครับนี่ก็คือใช้กับบอลที่มันมีราคาเดียวนะครับ อ่ะคู่นี้นะครับเทคนิคแรกก็เป็นเทคนิคสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะครับนะ น่าจะมีเทคนิคเดียวมั้ง ส่วนราคาน้ำนี่ก็ธรรมดานะครับนะถ้าเป็นน้ำดำคู่เนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์การกินเดิมพันที่จะสูงกว่านี้นะครับแต่อันนี้เป็นน้ำดำน้ำแดงไงนะฮะ มันก็ ไม่เท่าไหร่นะครับดังนั้นป๋าไม่พูดถึงตรงนี้ดีกว่านะครับ พูดแค่สัดส่วนบอลเกินเกณฑ์แล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะดังนั้นคู่นี้นะครับป๋ามองว่ามีแนวโน้มมีโอกาสที่จะ กินเดิมพันจากบอลสกอร์สูงนะครับคู่นี้นะครับป๋าให้สูงไปที่สองลูกครึ่งควบสามครับ จัดไปฮะตัวที่สองนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวที่สามต่อเลยครับท่านผู้ชม ตัวที่สามเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นลีกอังกฤษนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ อืมหาแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมนะอ้าวเลยละ หาสักครู่หนึ่งนะฮะ รอสักครู่นะครับท่านผู้ชม บอลมันลายตานะฮะ เอ้ยอยู่ไหนนะ ยังไม่เจอนะ คู่ที่สามคู่อาถรรพ์อีกแล้วนะฮะหายากจริงคู่อาถรรพ์น่ะเจอแล้วนะครับเจอแล้ว เจอแล้วนะฮะคู่อาถรรพ์มา มาดูกันฮะ เป็นศึก อังกฤษลีกวันนะครับระหว่างพอร์ตมัดอ่าพอร์สมัตนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับคู่นี้ แฮนดิแคปเปิดมาที่ราคาปป สูงต่ำนะครับเปิดมาที่ราคา สองลูกครึ่ง นะฮะ แฮนดิแคปเปิดมาที่ราคาปปสูงต่ำเปิดมาที่ราคาสองลูกครึ่งก็ถือว่าเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะครับท่านผู้ชม เป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะครับก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะฮะแต่ที่ป๋าสนใจคู่นี้ก็คือราคาสูงแรก เพราะว่าสูงเต็มเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับไปดูสูงแรกกันดีกว่า เอ่อเต็มเวลานะครับสูงต่ำเต็มเวลาอยู่ที่สองลูกครึ่ง สูงต่ำครึ่งแรกนะครับอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกก็ถือว่าเป็นเอ่อราคาเทียบ สำหรับครึ่งแรกและเต็มเวลาเป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะครับเป็นราคาที่พอดีไม่มากไปไม่น้อยไปนะครับท่านผู้ชมประมาณนั้นนะฮะ แล้วนะครับราคาสูงแรกน่าสนใจมากนะครับครึ่งแรกสูงหนึ่งลูก จ่ายน้ำดำคู่นะครับทั้งสูงทั้งต่ำ นะฮะเห็นไหมท่านผู้ชมจ่ายน้ำดำคู่ทั้งสูงทั้งต่ำแล้วก็จ่ายห่างกันสิบสตางค์ จ่ายห่างกันสิบสตางค์เห็นไหมระหว่างสูงกับต่ำแล้วก็จ่ายให้สูงมากกว่าต่ำ จ่ายให้สูงมากกว่าต่ำแถม แถมยังจ่ายให้สูงเป็นน้ำดำ ศูนย์จุดเก้าเก้า ซึ่งมีเปอร์เซ็นต์การกินเดิมพันจากบอลสกอร์สูงเนี่ย ค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ ราคาน้ำของสูงครึ่งแรกเนี่ยมีสามเทคนิคนะท่านผู้ชมนะหนึ่งคือ เทคนิคราคาน้ำดำทั้งคู่ แล้วก็จ่ายให้สูง มากกว่าต่ำ นี่คือเทคนิคที่หนึ่ง เทคนิคที่สองนะครับราคาต่ำ แล้วก็สูงเนี่ย จ่ายห่างกันสิบสตางค์ นี่คือเทคนิคที่สองนะครับ แล้วก็เทคนิคที่สามนะครับคือ เอ่อสูงนะครับจ่ายน้ำดำ ศูนย์จุดเก้าเก้า มีเปอร์เซ็นต์นะครับมีโอกาส ที่จะกินเดิมพันจาก บอลสูงแรกคู่นี้นะค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับนะท่านผู้ชมถ้าอ่านจากราคาน้ำนะฮะ ดังนั้นคู่นี้นะครับ พอร์สมัธนะครับเจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับคู่นี้ป๋ามองว่าน่าลุ้นน่าเดิมพันไปที่สกอร์สูงแรกดีกว่านะครับคู่นี้ป๋าให้สูงแรกนะครับในเรทราคา หนึ่งลูกครับจัดไป อ่ะ เดี๋ยวก่อนเอ่อเอางี้ดีกว่าคู่นี้นะครับ ป๋าให้สองหน้าเลยนะครับก็คือสูงแรกหนึ่งลูกนะครับแล้วก็ สูงเต็มเวลา สองลูกครึ่ง อ่ะแบบนั้นแล้วกันเนาะนะครับจัดไปฮะตัวที่สามนะครับตัวอาถรรพ์นะฮะ โอเคเดี๋ยวไปต่อคู่สุดท้ายนะครับคู่ที่สี่ตัวที่สี่นะฮะ อยู่ไหนวะรู้สึกว่าน่าจะเป็นบอล สเปน ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยบอลมันไม่เข้าที่เข้าทางนะครับบอลมันน้อยนะฮะเลยต้องเลื่อนหาแบบนี้แหละนะครับถ้าบอลมันเข้าที่เข้าทางบอลปกติเนี่ยเราจะมีสามราคาเนี่ยแบบเนี้ยนะฮะสามราคาแบบเนี้ยนะครับป๋ายังแคปแต่ละจุดแต่ละจุดไปวิเคราะห์ได้ไงเหมือนแต่ก่อนนะฮะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ย บอลมันน้อยท่านผู้ชมต้องมาเลื่อนหาอย่างเงี้ยลำบากหน่อยนิดนึงนะท่านผู้ชมนะ โอเคมาเจอแล้วฮะคู่นี้ เป็นศึกลาลิก้าสเปนสองนะครับเตะเวลาประมาณ ตีสามตรงนะครับ คู่นี้นะครับกานาดานะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ อันบาเซเต้นะครับ เรทราคานะครับก็เปิดมาที่ รู้สึกว่าน่าจะเปิดมาที่ราคาเอ่อราคาปอปอเลยนะ ยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงนะครับยังอยู่ที่ราคาปอปอนะฮะ ส่วนสกอร์สูงต่ำอ่ะก็เปิดมาที่สองลูกนะครับแล้วก็ไหลขึ้นไปเป็นสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับ ยกราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งให้เป็นราคาหลักนะครับราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคคู่นี้กันครับ แฮนดิแคปนะครับราคาหลักอยู่ที่ราคาปอปอ สูงต่ำราคาหลักอยู่ที่ราคาสองลูกควบสองลูกครึ่ง นะฮะ ในกรณีนี้นะครับสำหรับลาลิก้าสเปนสองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นราคา เสมอราคาปอปอราคาครึ่งลูกเนี่ยสูงต่ำนะครับจะอยู่ในเรทสองลูก นะ สองลูกลูกครึ่งควบสองอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ถ้า ในเรทราคาเสมอหรือว่าเรทราคาปอปอเนี่ย นะครับแล้วสูงต่ำเนี่ยเปิดตั้งแต่สองลูกควบสองลูกครึ่งขึ้นไปเนี่ยนะครับถือว่าเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์และท่านผู้ชมนะครับดังนั้นเทคนิคแรกของคู่นี้ก็คือเทคนิคสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะครับมีแนวโน้มมีโอกาสที่จะเป็นบอลสกอร์สูงครับ นี่คือเทคนิคแรกนะฮะ เทคนิคที่สองนะครับราคาหลักสองลูกควบสองลูกครึ่ง จ่ายให้สูงและต่ำนะครับน้ำดำคู่แล้วก็จ่ายให้สูงมากกว่าต่ำนะครับ แบบนี้ก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่จะกินเดิมพันจากบอลสกอร์สูงพอสมควรท่านผู้ชม นะครับนี่ก็คือเทคนิคที่สองนะฮะ ต่อมานะครับเทคนิคที่สามนะครับราคาหลักสองลูกครึ่งนะฮะ และราคารองสองลูกอ่าไม่ใช่ราคาหลักสองลูกครึ่งราคารองสองลูกครึ่งและราคาเสริมสองลูกนะครับ จ่ายน้ำไขว้กันนะฮะ สลับน้ำดำน้ำแดงแล้วก็สลับสูงต่ำอย่างชัดเจนเห็นไหมท่านผู้ชม น้ำไขว้กันนะครับห่างกันประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สาม สตางค์ แล้วก็ยกราคาตรงกลางให้เป็นราคาหลักนะครับ นะเทคนิคนี้เรียกว่าเทคนิคน้ำไขว้นะครับก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่จะเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันนะครับท่านผู้ชมดังนั้นเนี่ยนะครับ คู่นี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับสามเทคนิคนะฮะคู่นี้ป๋ามองแล้วว่ามีแนวโน้มมีโอกาสที่จะเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันนะครับท่านผู้ชมดังนั้นคู่นี้นะครับป๋าให้สูงไปที่ สองลูกควบสองลูกครึ่งครับจัดไปฮะตัวที่สี่ครับ ถ้าใครฟังไม่ทันนะครับเดี๋ยวตามไปดูสรุปทีเด็ดท้ายคลิปนะครับว่าจะมีคู่ไหนบ้างแล้วก็เรทราคาต่อรองอ่ะไปในทิศทางไหนบ้างนะครับไปดูกันเลยฮะ มาสรุปทีเด็ดสี่ตัวท้ายคลิปวันนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ก่อนที่จะไปสรุปทีเด็ดวันนี้เนี่ยก็อยากจะฝากนิดนึงนะฮะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดนะครับที่ ยังไม่ได้ เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของป๋านะครับมาทำกำไรด้วยกันก็สามารถเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาได้เลยนะครับสามารถแอดไลน์มาที่ แอท หนึ่งสี่แปด เอส เค โอ ซี เอฟ นะครับหรือถ้าใครไม่สะดวกพิมพ์ ไอ ดี ไลน์นะครับก็กดที่ลิงก์นะครับใต้คอมเมนต์ที่ป๋าปักหมุดไว้ให้นะครับนะ เพื่อนๆป๋ามาแล้วก็ ทักป๋ามาได้เลยนะครับป๋าก็จะส่งกติกาการเข้ากลุ่มไปให้นะครับ อ่านกติกาดูดีๆนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับนะไม่ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ากลุ่มป๋าหรือสมาชิกที่เข้ากลุ่มป๋าเนี่ยไม่มีอะไรจะเสียนะครับนะไม่มีอะไรที่เสียเปรียบเลยไม่มีอะไรที่เสียเลยนะครับสำหรับกติกาในการเข้ากลุ่มนะครับ ก็ลองเปิดใจนะครับท่านผู้ชมลองเปิดใจเข้ามาดูนะครับลองอ่านกติกาการเข้ากลุ่มดีๆนะครับนะท่านไม่มีอะไรที่จะต้องเสียเลยมีแต่ได้กับได้นะครับ ก็ลองเปิดใจดูสักนิดหนึ่งนะผู้ชมนะเข้ามาในกลุ่มป๋าแล้วนะครับก็จะได้ ทีเด็ดนะครับจากป๋าเองแล้วก็จากทีมงานของป๋านะครับนะให้ทีเด็ดทุกวันนะครับช่วงห้าโมงเย็นทุกวันนะฮะถ้าบอลเยอะป๋าอาจจะนำเล่นบอลทรงบอลสดอะไรก็ว่าไปนะครับบอลเยอะให้เยอะบอลน้อยให้น้อยนะครับเน้นทำกำไรนะฮะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเทคนิคนะครับตำรานะครับในการ ดูว่า คู่นั้นคู่นี้เนี่ยราคาเป็นแบบนี้เนี่ยเราควรจะไปบอลต่อหรือบอลรองบอลสูงหรือบอลต่ำ นะครับป๋าก็จะให้ตำราไปดูด้วยนะครับ นะก็จะประมาณนั้นท่านผู้ชมแล้วก็ช่วงบอลโลกเนี่ยก็จะมีกิจกรรมนะครับแจกเครดิตฟรีทายผลสกอร์นะครับคู่ละห้าร้อยบาทนะครับใครสนใจก็เข้าร่วมกลุ่มมาเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกันได้นะครับท่านผู้ชมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะโอเคครับวันนี้มาสรุปทีเด็ดกันนะสี่ตัววันนี้นะครับตัวแรกนะครับ เนอร์สเตลสมัครนะครับเจอกับวิลหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นะครับคู่นี้ป๋าให้สูงแรกไปที่ลูกควบลูกครึ่งครับจัดไปตัวแรกครับ ตัวที่สองนะครับเลเซียกอร์เดนนะครับเจอกับกอนิก ซาเบอร์เซ่นะครับ คู่นี้ป๋าให้สูงไปที่สองลูกครึ่งควบสามครับท่านผู้ชมจัดไปฮะตัวที่สองนะครับ แล้วก็มาต่อด้วยตัวที่สามนะครับตัวอาถรรพ์นะฮะ พอนสมัตนะครับ เจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้คู่นี้ป๋าให้สูงแรกไปที่หนึ่งลูกครับจัดไปแล้วก็เสริมสูงเต็มเวลาสองลูกครึ่งไปด้วยนะครับถ้าใครเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ไม่เป็นไรเล่นสูงแรกก็ได้นะครับ อ่ะ แล้วก็มาถึงตัวที่สี่นะครับกานาดานะครับเจอกับอันบาเซเต้นะครับคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับจัดไปฮะที่เด็ดสี่ตัววันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมจะเป็นเทคนิคบอลสกอร์สูงหมดเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับก่อนจากกันไปก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนะที่ ยังคงติดตามป๋านะครับยังคงกดไลค์นะครับยังคงคอมเมนต์นะฮะแล้วก็ยังคง คอย support กันก็ต้องขอบคุณมากๆเลยใครที่ชมคลิปวิดีโอป๋าแล้วนะครับยังไม่ได้คอมเมนต์หรือว่า ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับก็ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับแล้วก็หนึ่ง Subscribe นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับป๋าคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ